เปิด 5 หมายจับทักษิณล่าสุดเจ้าหน้าที่คุมตัวไปศาลฎีกาแล้ว จากกรณีเวลา 8:58 นาทีเครื่องบินส่วนตัวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกแลนดิ้งสู่ประเทศไทยแล้ว ที่สนามบินดอนเมือง บริเวณอาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคล ขณะที่เดินออกมาได้โบกทักทายคนที่ไปรอรับ พร้อมถวายบังคมพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงพระราชินี มีรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้เตรียม 5 หมายจับที่ยังมีผล โดยจะเลือก1ใน 5 หมายจับประกอบด้วย 1. หมายจับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่จัดการ หรือดูแลกิจการใด ว่ามีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น คดีกำลังจะหมดอายุความวันที่ 17 เดือน 9/2023 2. หมายจับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กระทำความผิดกฎหมายอาญามาตรา 147 ถึง 152 มาตรา 153 มาตรา 154 ถึงมาตรา 157 คดีหมดอายุความ 27 เดือน 9 2027 3. หมายจับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 152 จำคุก 3 ปี คดีหมดอายุความ 24/4/2029 4. หมายจับศาลอาญาว่าร่วมกัน หรือใช้ผู้อื่นกระทำความผิดการก่อการร้าย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 135/1/2/3 ประกอบมาตรา 83 84 85 86 คดีหมดอายุความวันที่ 16/11/2029 คดีมาตรา 112 ล่าสุด ขบวนรถของเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายทักษิณชินวัตรเดินทางออกจากสนามบินดอนเมือง ไปเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายที่ศาลฎีกา ในคดีที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว